สวัสดีค่ะ วันนี้เอาลาบเป็ดมาฝากนะคะ ทำใหม่ๆสดๆร้อนๆค่ะ ลาบเป็ดค่ะ อร่อยนะคะ เตรียมตักข้าวรอเลยค่ะ ข้าวร้อนๆรอลาบเป็ดเลยค่ะ ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ได้ค่ะ อันนี้ใบมะกรูดทอดค่ะ พริกค่ะ พริกขี้หนูทอด อร่อยอร่อยนะคะ ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ลาบเป็ด ลาบเป็ดเชฟเชฟแม่รสค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะคะ ฝากช่องน้องเกอร์หรรษาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ